เพราะโลกออนไลน์มันเป็นโลกแห่งใหม่ที่ต้อนรับทุกคนค่ะที่ไม่ต้องพร้อม มีกี่คนกันแล้วคะที่พร้อมแล้วไม่สำเร็จเลย ฉันมีทุกอย่างเลยบ้านรถความสวย connection งานดี ผิวพรรณดีหน้าตาสง่าเด่น แต่ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จ เพราะบนโลกออนไลน์ค่ะลองดูกันจริงๆเขาไม่ได้ต้องการความ perfect ทั้งหมด เพราะโลกออนไลน์ค่ะต้องการให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้และอยู่ให้เป็น มาหาให้เจอมาอยู่ให้เป็นมาทำให้ได้แค่นั้นเอง เก็ตใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ลองค่ะลองก้าวมาลองก้าวเข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์มาเรียนรู้ค่ะเราบนโลกนี้ไม่ได้ต้องการคนเก่งกว่าใครไม่ได้ต้องการคนสวยกว่าใครไม่ได้ต้องการคนมี connection เรามาสร้างเอาในนี้ค่ะเรามาหากันในนี้ค่ะเรามาสวยกันในนี้ค่ะเรามีแอปให้สวยเรามีรูปให้ใช้เรามีแม่ทีมสอนเรามี ทุกอย่างให้เรียน วันนี้ถ้าวันนี้ใครก็ตามแต่นะคะที่ฟังครูอยู่ที่ไม่ใช่คนในแบรนด์นพเก้าหรือบังเอิญผ่านมาแล้วฟังครูคุณคือผู้ที่โชคดีมากๆเพราะครูบอกแล้วครูพูดกี่ล้านครั้งครูก็ยังพูดเหมือนเดิมครูนี่แหละ จะอยู่เคียงข้างแม่ค้าออนไลน์ตลอดไปไม่ว่าครูจะโดนว่าอะไรสารพัดว่าเสแสร้งว่าเป็นสตรอเบอรี่ว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้มากมายเบเบ ครูไม่สนใจค่ะ เพราะครูมั่นใจว่าสิ่งที่ครูทำคืออะไรนะคะครูไม่ได้สนใจเสียงนกเสียงกาเสียงหมาเห่าใดๆทั้งสิ้น เราจงมั่นใจค่ะว่าเราทำอะไรอยู่ ถ้าครูยังอยู่ครูเชื่อว่าครูจะมีความรู้อีกมากมายมาให้คุณแล้วครูก็เชื่อว่าครูจะเปลี่ยนความคิดผู้คนได้อีกมากมายให้ลุกขึ้นมาเห็นค่าในตัวเองให้ลุกขึ้นมาสร้างสิ่งที่มนุษย์ไม่เชื่อว่ามันเกิดขึ้นได้ สร้างสิ่งที่คนอีกเยอะแยะมากมายไม่เชื่อว่าคนเบเบอย่างเราทำได้ เพราะครูอะค่ะทำได้หนึ่งคน ครูก็เชื่อว่าใครหลายๆคนทำได้ เพราะครูไม่ได้ทำเรื่องยากค่ะแต่ครูชอบทำเรื่องง่ายฟังไว้ ครูชอบทำเรื่องง่ายและสำเร็จได้จริง